สวัสดีครับ หลังจากที่หายกันไปเกือบสองสัปดาห์นะครับ คลิปนี้ผมก็กลับมาให้เบิ่งนกมันหาวนะครับ นี่เป็นอาการของนกหาวนะครับ หรือบางเทื่อมันก็อาจจะเป็นอาการตกใจนะครับ มันเลยแล่น ส่วนสาเหตุการหายไปของผมก็คือเป็นไข้นะครับ ไข้เบิดทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเลยครับผม นอนซมอยู่เกือบสองอาทิตย์ ลูกก็บ่ได้ไปโรงเรียน คลิปนี้ผมก็ถ่ายมาได้หลายมื้อแล้วล่ะครับผม แต่บ่มีเวลาตัดต่อบ่มีเวลาอัดเสียงบ่มีแฮงครับเสียงก็บ่มี นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอาการโมโหครับ สาเหตุก็น่าจะมาจากการเล่นกันแล่นหยอกกันเมื่อกี้แหละครับเรามาโมโหอยู่ตัวเดียว ตัวนี้ชื่อคำคูณนะครับ พู้นน่ะเบิ่งอาการคือยังคนเมานี่แหละ เบิ่งโลดพี่น้อง ห่างเทื่อก็เป็นตาอยากหัวคือหยังนี่ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งถูกอิหยังตอดนี่แหล้วเนาะพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่งดู ส่วนอาการของน้องของขวัญก็ตอนนี้ก็หายไข้แล้วเนาะครับ แต่ว่าก็ยังยังบ่มีแรงยังบ่ร่าเริงปานใด เดี๋ยวส่วนคลิปของน้องของขวัญก็เดี๋ยวรอให้น้องอาการปกติจักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปแน่นอนครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันเรื่อยๆคลิปต่อไปนะครับผม ให้สมองผมแล่นกว่านี้จักหน่อยก่อนครับผม สวัสดีครับ